ลงรถปุ๊บ กดล็อก แล้วก็ดึงประตูรถเช็คใช่ไหมก็เดินไปสองก้าวล็อกเดินไปสองก้าวล็อกเดินไปสองก้าวล็อกแล้วเดินกลับมาที่รถไปดึงประตูเสร็จกดล็อกกดล็อกแล้วเดินกลับไปไอ้นี่มันเป็นโรคจิตเปล่าวะ
คุณอ้อมรู้ไหมคะว่าเขามีความกังวลสองชั้น
ยังไง
ชั้นที่หนึ่งคือกังวลเพราะว่าตัวเองเนี่ยไม่สามารถที่จะบังคับตัวเองไม่ให้ทำสิ่งเหล่านี้ได้ แล้วเขาก็รู้แหละว่าเขาอะไม่ปกติ
อืม
เขาต้องทำแบบนี้
อืม
กังวลที่สองก็คือกังวลที่คนรอบตัวจะรู้ว่าเขาอะไม่โอเค คุณอ้อมคิดว่าเขารู้ตัวหรือเปล่า
อ้อมว่าเขาต้องรู้ระดับอ้อมอ้อมยังรู้เลยแล้วฟังดูเหมือนต้องกดแล้วเปิดเออว่ะรู้หรือไม่รู้ไม่รู้
เขารู้ตัว แล้วเขาก็ยังต้องทำ
เขาหยุดไม่ได้
ใช่ นี่คือ keyword เลยคือเขาหยุดไม่ได้
โอ้ สงสารเลยอะ